สวัสดีครับ มา มาเจอสักแรงเนาะแรงๆครับผม วันนี้มีเมนูครับ รับรองว่าเด็ดแน่นอนนี่ นี่เลือดเนาะ ชิ้นหมูครับ นี่ นี่เป็นคนนายเนาะจะคายครับผมคนนายอันนี้ต้มมาละ ผักควายคำดวนครับผม นี่ วันนี้สักแลจะลาบจีนครับเนาะ เดี๋ยวมาดูกันครับวิธีลาบของสักแลเป็นยังไงมา ก่อนอื่นเราเอาจีนมาซอยกันเนาะ ซอยมาเป็นแผ่นๆกันครับ จะได้รับง่ายเนาะ ไม่ได้กินเมินละ กึดใจขยากเนาะ ซอยจีนมันตีนน้อยๆนี่นะครับเนาะเป็นแผ่นเป็นแผ่นเนาะจะได้รับง่ายๆเนาะ นะ นะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวสักแลจะเตเลือดก่อนเนาะ จะลาบหมูครับวันนี้ ไม่ได้กินเมินละ เตือก็มีแต่ขยากเนาะนี่สักแลเตแล้วครับ นะครับมาดูวิธีลาบกัน มา ลาบหมูแบบหม้อสักกำเนาะ เราจะลาบจีนมันแล้วๆกันนะครับเนาะ นี่ น่าเหมือนยากครับเนี่ยกินเนี่ย ลาบจีนลาบเจอในของถนัด มาครับเดี๋ยวสักแลจะเอาจักคายใส่เนาะ สูตรสักแลนี่จะใส่นี่เลยเนอะ นี่ ลาบไปด้วยกันเลยครับผม ประมาณนี้ละเดี๋ยวสักแลจะเอาเลือดใส่ครับ นะ เลือดนี่ฮะจะใส่บะเสี่ยงนะครับเนาะ จะเอาเลือดก้อนใส่ก็พอละนะ แล้วก็ลาบต่อครับผม ลาบจิ้นหมูครับนี่ เดี๋ยวถ้าจิ้นควายไว้ผมวันเนาะ เดี๋ยวจะลาบเพื่อพอ วันนี้ลาบหมูไปก่อน เหมือนยากครับลาบหมูลาบควายนี่นะของถนัด นะ ปิ้นไปปิ้นมาบะแล้วเตื้อเขาก็ลาบเหมือนกันเนาะ นะครับจิ้นลาบเขาก็ได้ตี้แล้วเนาะเหนียวแล้วครับผม เนี่ย สูตรสักแลนี่บ่มีพิธีพิถันครับ นะ นี่สักแลสูตรบ่ใส่เกลือนะครับเนาะ ลาบจีนบ่ได้บ่ได้กับเลือดนะครับเนาะ เป็นลาบหมูครับวันนี้ ได้แล้วครับ นะประมาณนี้เนาะนะสูตรสักแลนะครับเนาะเหนียวบ่เหนียวพอเอาเถอะนะ ลาบหมูครับ นะ ไม่จะได้ใส่เกลือนะครับผมนะสูตรสักแลนี่บ่ใส่สักเกลือครับเกลือนี่นะดูวิธีครับ เหนียวบ่เหนียวเนาะ นี่ดูติดมีดปะโถ อย่างคือ เนี่ย นะครับ อันนี้ก็ลาบแล้วแล้วเนาะ มาครับนี่โคนายเนาะเดี๋ยวจะซอยโคนายก่อนครับผม ซอยโคนายครับ ลาบหมูนี่ต้องคนในนักๆเนอะ ก็เหมือนลาบควายครับ ลาบควายนี่คนในบะหมี่ก็ได้ละ นี่เป็นตับครับผม อันนี้เครื่องในนี่ผมต้มซุปหมดเนาะ อันนี้จะเป็นมันครับผมเนาะ ลาบหมูนี่มันบะหมี่นี่บะลามเด้อ นี่เป็นจิ้นตีดครับปาดออกเนี่ยบะลาม ลาบหมูนี่ต้องมีมันซอยตัวนะครับเนาะ มีแหมอย่างครับ เราจะเอาคนในไปหมี่ไปอย่างนี้เดี๋ยวรอบหน้าสักแลอย่างนี้ฮะเนาะ ลาบแห้งแล้วเอาคนในไปหมี่ครับผม วันนี้บัตตามเด้อเริ่มมืดละ เลิกงานค่ำวันนี้ เอาอีไปก่อนเนาะครับเนาะ ลูกให้ลูกสวนมาเนี่ยอย่างมาถูกเปิดช่อง YouTube ของสักแลครับผม เมนูจะเกิดขึ้นในหัวเลย เพราะว่าสักแลจะเงี่ยให้พอถึงวันครับ นี่ นี่เป็นไส้มันเนาะ เราก็ซอยไปเรื่อยๆครับผม คุณนายของมันนี่นะ คุณนายนักซ้ำลำครับลาบหมูนี่เหมาะ ใช้เวลาหมูไปกระมังคุณนายน้อยเดียวเคลียร์กันไปเคลียร์กันมาอยู่ฮะนะ บ่เพิ่งใจ นี่ นี่ครับเครื่องในเราจะมีประมาณนี้เนาะจะมีไส้มีมันเนาะ ตับแล้วก็กระเพาะครับผม เดี๋ยวมาดูวิธียำครับ เราจะยำลาบของเราเนาะนะ พริกลาบครับผม หั่นมาใส่ถุงนี้เนี่ย สุดยอดเด้อ นะ ผงชูรสครับ ใส่นักไม่ได้หวานน้ำปะ ใส่แค่แต่อีเนาะ <laughs> นะ โคเล่โคเล่ก่อนครับผมเนี่ย เราจะลาบมาแตวเนาะเนี่ยดูชัดๆครับ สูตรสักแลเนาะ เนี่ยกับข้าวเนี่ยอย่างบด กึดบ่ออกมาพอช่อง YouTube ของสักแลครับเนี่ยสักแลเนี่ยได้หมด เดี๋ยวแหมสักกรรมสักแลจะเปลี่ยนอันนี้แล้วเนอะ เนี่ย เดี๋ยวสักรอบหน้าหรือว่าสองรอบหน้าเนาะสักแลจะเปลี่ยนมาเป็นบรรยากาศยามแล้วก็กินให้พอนะครับเนาะ ช่วงนี้บ่ว่างเด้อ นี่ครับ ลาบสูตรสักแลเดี๋ยวเราจะเอาคนนายใส่ก่อนเนาะ นี่ครับคนนายซอยไว้ละซอยตะกี้แล้วเนาะ ใส่ลงไปครับ นี่ ประมาณนี้เนาะ สักแลได้ก็ถ่ายคลิปของกินนี้นะครับถึงวันเนาะ เดี๋ยวจะนั่งกินให้พอแหมกำหนึ่งนี่เดี๋ยวจะแจ้งให้พอเนาะ ช่วงนี้งานรุมเร้าครับผม นี่ ลาบหมูครับ นี่ประมาณนี้ เดี๋ยวสักกำจะไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดแล้วก็ กินให้พอ นี่ผักพายหอมด่วนครับใส่ลงไปเลยซอยไว้ละ นะ โคเล่โคเล่ผมกำเนาะ ลาบเหนือเขามันจะเป็นอย่างนี้ครับผม ลาบเมืองลาบเหนือเขาเนาะ แต่ถ้าลาบอีสานมันก็แหมอย่างลามไปแหมอย่างครับ นะ นี่ก็เป็นลาบเหนือเขาเนาะ ลาบหมู ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจิ้มพอเนาะ จางอะไรอย่างเดี๋ยวจะบอก อืม อย่างคือ บะจางครับผม เนี่ย สูตรสักแลเนี่ยนะ ใครอยากคือ เอฟ ซี มาจีมขนาด เหมาะขนาดครับ เนาะ ลาบจีนคลิปสักแลขอจบเพียงนี้ก่อนนะครับผมเนาะ กดติดตามในช่อง YouTube ครับ เมนูอาหารมันจะมีตามนี้เนาะ ตาม YouTube เนาะ กึดอันอย่างบ่ออกกึดอันอย่างบ่ได้ บ่อยากจะกินอันอย่างเปิดช่อง YouTube ช่องสักแลครับผม มา ขอบคุณครับ คลิปนี้นี่